ชาวต่างชาติคนนี้เป็นยูทูบเบอร์ที่อยากจะรู้ว่าเมืองหลวงของประเทศไทยจะเจริญแค่ไหน ทำไมถึงมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาที่เมืองนี้ ทำให้ชาวต่างชาติคนนี้เดินทางมาที่ประเทศไทยในทันที เพื่อพิสูจน์นะครับว่าประเทศไทยเนี่ยจะดีอย่างที่หลายคนบอกเอาไว้หรือเปล่า และเมื่อมาถึงประเทศไทย ชาวต่างชาติคนนี้ก็ได้เจอกับอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ตัวของเขานั้นบอกว่ากรุงเทพเนี่ยมันน่าทึ่งเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ตึกต่างๆ แท็กซี่ที่โกงราคานะครับ และก็อื่นๆอีกมากมาย ที่ชาวต่างชาติคนนี้ได้พบเจอในประเทศไทย โดยชาวต่างชาติคนนี้จะเจออะไรบ้างในประเทศไทยนั้น และเขาเนี่ยจะพูดถึงประเทศไทยในแบบไหน ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมาเนี่ยชาวต่างชาติคนนี้ก็อยู่ในประเทศไทย ซึ่งในวิดีโอเขาได้บอกว่าในตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ในกรุงเทพมหานครที่เป็นเมืองหลวงของประเทศไทย โดยครั้งนี้ก็เป็นการมาเที่ยวกรุงเทพครั้งแรกของเขาด้วย และชาวต่างชาติคนนี้นะครับก็บอกว่าในครั้งแรกเนี่ยที่มาเหยียบกรุงเทพ ตัวของเขาเองเนี่ยรู้สึกทึ่งเป็นอย่างมาก แล้วไม่คิดเลยนะครับว่ากรุงเทพจะเจริญขนาดนี้ ซึ่งเขาเนี่ยก็รู้ว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่พัฒนาแล้ว แต่ก็ไม่คิดว่าจะพัฒนาได้ถึงขนาดนี้ ซึ่งเขาเองนะครับได้บอกว่าในวิดีโอตอนนี้เขาเนี่ยอยู่ในกรุงเทพเป็นเมืองที่แสนวุ่นวาย ซึ่งเราเนี่ยก็จะได้เห็นนะครับว่าที่นี่มีคนเดินพลุกพล่านเต็มไปหมด เมื่อมองลงไปที่ถนน การจราจรนั้นก็ติดขัด แต่นี่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย เพราะมันคือสัญลักษณ์ของเมืองที่เจริญแล้ว มันก็จะมีผู้คนมากมาย มีรถสัญจรไปมาเต็มไปหมดเป็นเรื่องปกติ จากนั้นนะครับเขาก็ได้เดินชมเมืองกรุงเทพไปเรื่อยๆ และเดินไปจนถึงกับร้านขายน้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งร้านนี้นะครับก็เป็นร้านขายน้ำทับทิม และชาวต่างชาติคนนี้ก็ได้ซื้อมาลองชิมดูว่ามันจะมีรสชาติเป็นยังไง ซึ่งราคาน้ำทับทิมที่เขาได้ซื้อก็มีราคาขวดละ หนึ่งร้อย บาท ถ้าสำหรับคนไทยของเราเนี่ยนะครับก็จะมองว่ามันแพงเอามากๆ แต่สำหรับชาวต่างชาติเขาเนี่ยไม่ได้คิดอะไร แล้วเขาก็ได้ซื้อกินตามปกติ โดยที่ไม่ได้ทักท้วงเรื่องของราคาเลยนะครับว่ามันแพงจนเกินไป จากนั้นเขาก็ได้เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ได้เจอกับข้อตำหนิอย่างหนึ่งของกรุงเทพมหานคร ซึ่งก็คือมันไม่มีถังขยะเลย ถึงมีเนี่ยมันก็น้อยมากๆ ที่กรุงเทพนี้ถังขยะหาได้ยากมากๆ ชาวต่างชาติคนนี้บอกในวิดีโอของเขานะครับว่าเขาเนี่ยเดินหาถังขยะกว่าครึ่งชั่วโมง ก็ยังไม่เจอเลย มันจะเป็นอะไรที่ดีมาก หากกรุงเทพเนี่ยมีถังขยะมากกว่านี้ หลังจากที่พูดจบแล้วนะครับ เขาเนี่ยก็ได้เดินสำรวจกรุงเทพต่อไป และไปเจอกับสิ่งที่ชาวต่างชาติคนนี้ชอบเป็นอย่างมาก ซึ่งก็คือสถาปัตยกรรมต่างๆ ในกรุงเทพก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีของมากมาย ร้านช้อปปิ้งที่เต็มไปด้วยข้อความสุดประทับใจ และเขาเนี่ยครับก็บอกว่าเขานั้นรู้สึกชอบกรุงเทพขึ้นมาแล้ว หลังจากที่เมื่อก่อนเนี่ยนะครับเขาก็คิดว่ากรุงเทพไม่เจริญ ซึ่งกรุงเทพเนี่ยก็คงไม่ได้จะน่าเที่ยวอะไรขนาดนี้ แต่พอมาถึงเนี่ยเขาก็รู้สึกชอบกรุงเทพขึ้นมาเป็นอย่างมากเลยนะครับ และพอเขาได้เข้าสู่ช่วงกลางคืน ชาวต่างชาติรายนี้ก็ได้เดินทางไปเที่ยวกรุงเทพต่อ พร้อมกับหาของกินไปเรื่อยๆ จากนั้นเนี่ยก็เดินไปต่อที่ถนนข้าวสาร ซึ่งก็เป็นถนนนะครับที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของชาวต่างชาติ เมื่อเดินทางมากรุงเทพมักจะไปเที่ยวที่นั่นเสมอ ซึ่งเขาเนี่ยก็กำลังเดินทางโดยการหารถตุ๊กๆในบริเวณนั้น โดยที่ชาวต่างชาติคนนี้ก็ได้พูดในวิดีโอของเขานะครับว่าเขารู้สึกกังวลเป็นอย่างมากกับเรื่องที่เขารู้สึกชื่นชอบกรุงเทพ ซึ่งเขาบอกว่าในตอนนี้ตัวเขานั้นนะครับต้องหารถตุ๊กๆเพื่อเดินทางไปยังถนนข้าวสาร แต่เขานั้นก็กลัวว่าจะถูกคนขับรถเนี่ยโกงเอามากๆ มันมีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆที่ตัวเขาจะโดนโกง และเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าจากสถานที่ที่เขาอยู่ไปจนถึงถนนข้าวสาร มีค่าบริการเท่าไหร่ ซึ่งเขาเนี่ยก็หวังแค่ว่าตัวเขาจะไม่โดนโกงในระหว่างที่เขากำลังเดินทางนะครับหารถตุ๊กๆ เขาก็ได้พูดกับผู้ติดตามในวิดีโอของเขาว่าเขารู้สึกชื่นชอบกรุงเทพเป็นอย่างมาก และบอกว่าเมืองกรุงเทพเนี่ยนะครับ เมื่อมากรุงเทพแล้ว คุณก็จะได้พบกับผู้คนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย หรือว่าสัตว์ต่างๆ แม้กระทั่งชาวต่างชาติ ชาวอเมริกา และก็นักท่องเที่ยว หรือว่าจะเป็นสถานที่และวัฒนธรรมต่างๆ มันก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆหลังจากนั้นนะครับพูดจบแล้วเขาก็ได้เดินไปเจอกับรถตุ๊กๆ แน่นอนว่าคนขับรถตุ๊กๆนั้นก็เรียกราคาค่อนข้างที่จะแพงเลยนะครับ โดยเขาเนี่ยคิดค่าบริการ สามร้อย บาท ในการเดินทางไปยังถนนข้าวสาร ซึ่งชาวต่างชาติคนนี้ก็เลยตอบตกลงไปนะครับ เพราะเขานั้นอยากจะไปถนนข้าวสารแล้ว หลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้พูดกับกล้องเนี่ยว่าเขาไม่รู้ว่าเขาโดนโกงหรือเปล่า แต่เขาอยากจะไปถนนข้าวสารจริงๆ เพราะฉะนั้นเขาไม่สนว่ามันจะแพงเกินไปหรือว่าเป็นราคาปกติ เขาเนี่ยอยากจะไปมากๆ จากนั้นนะครับชาวต่างชาติคนนี้ก็ได้ขึ้นรถตุ๊กๆเพื่อเดินทางไปยังถนนข้าวสาร แต่ว่าในระหว่างที่นั่งอยู่บนรถ เขาก็ได้เห็นบรรยากาศกรุงเทพมหานครในตอนกลางคืน ทำให้ตัวของเขานั้นรู้สึกตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมาก จากนั้นนะครับเขาก็ได้เดินทางไปยังถนนข้าวสารในที่สุด ซึ่งเขาก็บอกว่าเขารู้สึกว่าที่ถนนข้าวสารนี้มันบ้ามากๆ เพราะมีการเปิดเพลงที่เสียงดัง และมีคนขับรถเข้าไปในถนนคนเดินด้วย แต่ไม่ใช่แค่นี้ เพราะในถนนข้าวสารก็มีอาหารที่แปลกตาของเขาเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเนื้อจระเข้ หรือแม้กระทั่งแมงมุม ซึ่งราคานั้นก็แพงเอาเรื่องนะครับ เพราะว่าเนื้อจระเข้มีราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และแมงมุมนั้นก็ราคาตัวละ หกร้อย บาท ซึ่งชาวต่างชาติรายนี้ก็อยากจะกินของแปลกๆสิ่งนี้ดูนะครับ เขาก็เลยซื้อทั้งจระเข้และก็แมงมุมมากินดู หลังจากที่ได้ลองกินแล้วเขาก็รีวิวแมงมุมกับจระเข้ว่าเนื้อจระเข้นั้นมันเหนียวมาก ไม่ค่อยอร่อยสักเท่าไหร่ แต่แมงมุมเนี่ยอร่อยมากๆ และในเวลาต่อมานะครับ เขาก็กำลังจะกลับโรงแรม โดยที่มีวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยอาสาที่จะไปส่งเขา และวินมอเตอร์ไซค์คนนี้ก็ดูว่าจะเป็นคนที่ทำงานหนักมากๆ ทำให้ชาวต่างชาติคนนี้เนี่ยยอมตกลงที่จะให้วินมอเตอร์ไซค์คนนี้ไปส่งในราคา สามร้อย บาท และหลังจากที่วินมอเตอร์ไซค์ขับไปส่งชาวต่างชาติคนนี้ถึงโรงแรมแล้ว เขาก็ยังมีน้ำใจนะครับในการซื้อเหล้าให้กับวินมอเตอร์ไซค์ไปด้วย ซึ่งชาวต่างชาติคนนี้บอกว่าเขาเนี่ยรู้สึกเห็นใจคนขับวินคนนี้เลยช่วยอุดหนุนโดยที่ไม่ต่อราคา และก็ได้ซื้อเหล้าให้ไปด้วย และในวันต่อมานะครับ เขาก็ได้เดินไปเที่ยวชมอีกสถานที่หนึ่ง ซึ่งก็เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวและคนไทยนิยมเดินทางไปเป็นอย่างมาก โดยสถานที่แห่งนี้ก็คือตลาดนัดจตุจักร และเขาเองนะครับก็รู้สึกประทับใจที่นี่พอสมควรเลย และเขาก็บอกว่าตลาดแห่งนี้เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เขานั้นเคยเดินตลาดมาเลย มันมีของที่หลากหลายมาก หลังจากนั้นเขาก็ได้เดินรีวิวตลาดแห่งนี้ไปเรื่อยๆ และไปเจอกับสิ่งที่น่าประทับใจหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ข้าวของเครื่องใช้ เสื้อผ้า หรือแม้กระทั่งเด็กนักเรียนที่กำลังเดาะบอลหาทุนการศึกษาอยู่ แต่เขาก็บอกว่าตัวเขานั้นเจอกับปัญหาหนึ่งอีกแล้ว ซึ่งกรุงเทพนั้นก็ควรที่จะปรับปรุงในส่วนนี้ เพราะว่าเขาเนี่ยเดินหาถังขยะไม่เจออีกแล้ว ซึ่งชาวต่างชาติรายนี้ก็ได้บ่นในวิดีโอของเขานะครับว่าที่นี่มันหาถังขยะยากมากจริงๆ ถ้ากรุงเทพมีขยะมากกว่านี้ก็คงจะดี จากนั้นนะครับในวันต่อมาชาวต่างชาติคนนี้ก็ได้เดินทางไปเที่ยวที่สวนลุมพินี เพราะเขาเนี่ยอยากจะมาดูสัตว์นะครับ สัตว์ตัวหนึ่งที่โด่งดังเอามากๆ ซึ่งก็คือตัวเงินตัวทอง และเมื่อได้เจอนะครับเขาก็เล่นกับมันอยู่นานพอสมควร หลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้เดินต่อไปเรื่อยๆ จนไปเจอกับหญิงขายโรตีชื่อดังในโลกโซเชียลมีเดีย จากนั้นเขาก็ได้ช่วยอุดหนุน และสั่งโรตีในราคา ห้าสิบ บาท ซึ่งชาวต่างชาติคนนี้เนี่ยนะครับก็ได้ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เพราะตอนจ่ายเงินเนี่ยนะครับ สาวขายโรตีคนนี้บอกว่าโรตีราคา ห้าสิบ บาท แต่ชาวต่างชาติคนนี้กลับจ่ายเงินไปในราคา ห้าพัน บาท พร้อมกับให้เหตุผลว่าตัวเขาเนี่ยเคยได้ยินเรื่องราวของหญิงสาวขายโรตีคนนี้ ซึ่งหญิงสาวคนนี้เนี่ยเป็นคนที่สู้ชีวิตมาก เพราะฉะนั้นเอาเงินนี่นะครับไปช่วยเหลือครอบครัวของคุณนะ และจากนั้นนะครับเขาก็ได้ไหว้ขอบคุณและรับเงินของชาวต่างชาติคนนี้ไป ต้องบอกเลยนะครับว่าชาวต่างชาติคนนี้เป็นคนดีและก็สายเปย์เอามากๆและเมื่อตกกลางคืนเขาก็ได้เดินใช้บริการรถโดยสารอีกครั้งแต่ในครั้งนี้นะครับมันแตกต่างจากครั้งที่แล้วเพราะว่าชาวต่างชาติคนนี้บอกว่าเขาได้โหลดแอปพลิเคชันหนึ่งมาซึ่งก็คือ Grab นั่นเองนะครับที่สามารถจะโทรเรียกรถโดยสารได้โดยเขาได้บอกว่าแอปนี้มันดีมากๆเพราะมันทำให้เขาประหยัดเงินไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยจะเลิกนั่งตุ๊กๆแล้วนอกจากนี้เขาก็บอกอีกนะครับว่าแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Grab นั้นก็ยังสามารถสั่งอาหารได้อีกด้วยและในเช้าวันถัดมาตัวเขาเนี่ยก็เลือกใช้บริการ Grab เพื่อเดินทางไปเที่ยวที่ห้างไอคอนสยามและราคาค่าบริการในแอปก็อยู่ที่ หกสิบสาม บาทเท่านั้นซึ่งเขาเนี่ยก็ได้นึกถึงตอนที่ใช้บริการรถตุ๊กๆและวินมอเตอร์ไซค์โดยที่ในตอนนั้นค่าบริการอยู่ที่ สามร้อย บาทเลยถ้าใช้บริการแอปพลิเคชันนี้ก็จะประหยัดเงินไปได้เยอะมากๆจากนั้นเขาก็ได้มองไปที่ชาวต่างชาติที่นั่งอยู่บนรถตุ๊กๆซึ่งเขาเนี่ยนะครับก็ได้บอกกับผู้ติดตามในวิดีโอของเขาว่าชาวต่างชาติคนนี้คงจะโดนหลอกให้ใช้บริการในราคาที่แพงเช่นเดียวกับตัวของเขาหลังจากที่ไปถึงแล้วนะครับเขาก็ได้จ่ายเงินและก็ให้ทิปกับคนขับ Grab อีกหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจากนั้นเขาก็ได้ไปซื้อตั๋วเรือนะครับเพื่อเดินทางต่อไปยังไอคอนสยามและเขาเนี่ยก็รู้สึกดีเป็นอย่างมากที่ได้ขึ้นเรือและเขาก็ยังตกใจอีกเป็นอย่างมากนะครับเมื่อรู้ว่านั่งเรือไปไอคอนสยามนั้นฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายจากนั้นนะครับชาวต่างชาติคนนี้ก็ได้บอกเล่าเรื่องราวที่น่าประทับใจที่ชาวต่างชาติส่วนใหญ่คิดยังไงนะครับกับประเทศไทยเขาได้บอกในวิดีโอของเขาว่าห้างในประเทศไทยนั้นมันดูดีมากและใหญ่มากๆด้วยตัวเขานั้นประทับใจเป็นอย่างมากชาวต่างชาติเมื่อพูดถึงประเทศไทยก็มักจะมีอคติว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่ยากจนไม่พัฒนาประชาชนเนี่ยก็มักจะอาศัยอยู่ในสลัมเก่าๆซึ่งหากใครที่ยังไม่เคยเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยก็จะไม่สามารถรู้ความจริงได้ว่ากรุงเทพนั้นเจริญมากขึ้นแล้วจริงๆและเขาก็บอกกับผู้ติดตามอีกนะครับว่าดูไอคอนสยามสิมันน่าทึ่งเป็นอย่างมากคุณควรที่จะมาประเทศไทยให้ได้สักครั้งหนึ่งและมาดูด้วยตาของคุณเองซึ่งในตอนนี้เขาก็พูดชมกรุงเทพไม่หยุดเลยแล้วบอกว่ากรุงเทพเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรจากลอนดอนของประเทศอังกฤษประเทศไทยนั้นพัฒนาไปถึงระดับนั้นได้แล้วเมืองหลวงของประเทศไทยมันพัฒนาไปเกินกว่าที่ตัวเขานั้นจะจินตนาการได้หากไม่ลองมาสัมผัสเองและตัวเขาก็รู้สึกชอบกรุงเทพเอามากๆโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของชาวต่างชาติรายหนึ่งที่ได้เดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยและก็เจอกับเรื่องน่าทึ่งที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้หากชอบใจนะครับหรือว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับในวิดีโอหน้าเนี่ยผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังก็โปรดติดตามและก็รอรับชมกันต่อไปนะครับเอาละครับเรื่องราวโดยประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ